นี่เราก็ มา ดู มะเฟืองเนาะ นะครับ เราก็จะมาเก็บมะเฟืองกันนะเพื่อน ชัดกันเนาะ เป็นมะเฟืองหวานนะเพื่อนนะ บีบเลย บีบเลย ผมห่อไว้นะเพื่อน มะเฟืองเนี่ยห่อหน้าฝนมีผลกันนะ มันจะค่อนข้างเน่าอ่ะขนาดเจาะรูที่ถุงไว้แล้วนะ มันก็ยังเน่าเลย เห็นไหมเพื่อน เนี่ยถุงเนี่ยเจาะรูหมดแล้ว มันก็ยังเน่า เป็นมะเฟืองหวานนะเพื่อน ครับ ทีนี้ มันก็มีตอนหลังผมเลย ยังไม่ได้ห่อนะเพราะว่า ฝนมันจะตกอ่ะ ส่วนไอ้ที่ห่อไว้เนี่ยมันเน่าอ่ะผมวางไว้ก่อนนะ ผมวางก่อน เนี่ยมันมีที่ห่อไว้ก็มีเนี่ย เพื่อนมันนะมันเน่า เห็นปะ เนี่ยมันเน่าก็ ออกไว้ที่โคนนี่แหละ มีเน่าเยอะเลยเนี่ยเห็นปะ เนี่ย อันนี้ห่อไว้เมื่อ ห่อพร้อมกับไอ้ลูกที่สุกเมื่อกี้นะ มันเจอฝนหนักมากเลยมันเลยเน่าหมดเลยอ่ะ เนี่ย นี่ฮะ ก็เลยไม่ได้ห่อละเดี๋ยวต้องไปห่อทีตอนใกล้ๆสุกดีกว่า เพราะช่วงนี้มันไม่มี ตัวอะไรมากวนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาห่อรอบหน้าดีกว่า มันก็ค่อนข้างดกเหมือนกันนะเพื่อน มันก็มีเยอะอยู่นะ ผมว่าก้านนี้มะไฟเอ๊ะมะเฟือง หลายๆที่คงดกเหมือนกันแหละ ครับเนี่ย พอมีลูกนะ ผมปลูกเลย หลุมเดียวกับ <laughs> ปลูกหลุมเดียวกับกาแฟเลยแล้วก็ อันนี้เป็นมันหวานนะ เดี๋ยวนี้ลองไปเด็ดไปให้ปลากินนะ ครับ ไปลอง นี่เป็นมะไฟนะต้นนี้ อันนี้ก็เป็นทุเรียนที่ผมปลูกได้ประมาณสัก 21 วันมั้ง ประมาณนี้ครับ 14 หรือ 21 วันนี่แหละ ผมก็มาลงไว้ โดยวิธีการปลูกนะครับ ผมไม่ปลูก เขาเรียกอะไรวะ ไม่เอาถุงออกแล้วปลูกเนาะ ผมก็ปลูก ตัดก้นถุงนิดนึง เพื่อนจะเห็นเนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย คือถุงมันยาวประมาณสักประมาณเนี้ย ผมก็ตัดออกประมาณ 40% อะนะฮะ มันลอยขึ้นมาเงี้ย นะครับ ส่วนที่เห็นนูนๆเนี่ย ตรงเนี้ยผมฝังไตรโคโดมาไว้ นะครับ เอาห่อกับทิชชู่แล้วฝังไว้นะ ครับ ผมว่าเปลี่ยนเสาให้ใหม่ ให้เขาใหม่ เพราะว่าเสามันเอียงอะ เสามันเอียง เสาไม้เนี่ยนะ ผมปลูกใหม่ ผมไม่ได้ใช้เชือกนะ ผมใช้กล้วยไอเนี่ย เพราะเดี๋ยวพอหน้าร้อนอ่ะ มันจะไม่ร้อน มันจะไม่ทำให้ ถ้าใช้เชือกหรือใช้อย่างอื่นผมว่ามันร้อนแล้วมันจะทำให้มัน โทรมนะ ครับผมใช้นี่แหละ ก็มัดอยู่เหมือนกันนะ ผมลองแล้วหลายต้นก็อยู่ ดีบ้างไม่ดีบ้างไม่รู้อะแต่มันอยู่อะ ผมจะมัดใหม่เพราะว่าเหมือนผมไปทำเขาแล้วมันเอียง <laughs> ต้นมันเลยเอียงเดี๋ยวนะ ผมจะมัดใหม่ น่าจะตรงแล้ว วันนั้นทำตอน <laughs> มันร้อน ร้อนก็ทำงานไม่ค่อยประณีตละ ทำไปเรื่อย ลมมันแรงอ่ะเพื่อน มันก็ต้องมัดแหละ เป็นทุเรียนที่พี่สาวท่านนึงให้มานะ อันนี้ยอดมันหักผมเลยว่าปลูกคู่ไปเลย นะครับ เนี่ยตอนนั้นผมมีต้นเล็กๆเนี่ยซื้อมาเนี่ยต้นละ50 บาทมันไม่ค่อยโตแล้วมันโดน <laughs> เลื่อยตัดหญ้าเขาเลยปลูกไปฮะปลูกไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอาออกหรือว่าเอาเข้าอะไรค่อยว่ากันที นะครับ โอเค ตามนี้ อันนี้เป็นกล้วย เล็บมือนางนะอันนี้ นะครับ อันนี้เป็นต้นขนุนนะที่ผมปลูกเอาไว้นะ เนี่ย แดงสุยาแล้วผมก็ปลูก ไอ้เจ้ามังคุดไว้ด้วยนะครับ มังคุดมันโดนแดดมันตายง่ายเนี่ย แล้วผมต้องทอนกิ่ง ขนุนออกนะครับผมพูดผิดไปพูดมัง พูดผิดแบบไม่รู้นะอันนี้คือต้นขนุนอันนี้คือต้นละมุดนะเอ้ยพูดผิดอันนี้คือต้นมังคุดนะครับเนี่ยต้นมังคุด แล้วก็ปลูกใกล้กับต้นขนุนเลยให้มันเป็นพี่เลี้ยงเดี๋ยวผมก็ตัดขนุนออกครึ่งหนึ่งนะครับ มันก็ได้ทั้งขนุนทั้ง มังคุดนะ เนี่ย มันโตช้านี่ปลูกพร้อมกันนะ ต้นไซส์เดียวกันนะครับ ขนุนเนี่ย2 ปีนะฮะ มังคุดก็2 ปีเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนดูความแตกต่างนะครับ